เริ่มกันที่เบอร์ลี่เจอเชลซีโอ้โหเบอร์ลี่ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ย มันเหมือนกันบุกไปเนี่ยเจอกับสีเสื้อเดียวกันอย่างเวสต์แฮมก็ไปแพ้มา2-3นะครับ
อืม
ตัวจริงไม่น่ามีปัญหาพี่เม้งเท่าที่ผมดูเนี่ยกับพวกไจดอนแอนโทนีนะครับโอโกชุกูเซียนเฟลมมิงนะครับมีเลียมทางด้านของชูอาน่านะครับมีทางด้านของ ไอ้ฝั่งจอชโคเลนแล้วก็ฟอเรนติโนพวกนี้เป็นตัวหลักแต่ผมชอบแบ็กซ้ายมากเลยฮาร์ดแมนเนี่ย
อืม
นะไม่รู้วันนั้นเห็นแล้วมันประทับจิตประทับใจนะครับส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ยที่บอกว่าล่าสุดก็ชนะวูฟมาสบายๆที่บอกไปผลงานกำลังเสถียรและตัวผู้เล่นเริ่มลงตัวนะครับเรนดีแลบกลับมาแล้วน่าจะยืนเป็นหน้าเป้าเจ้าไปโดต้องลงมาเล่นแทนโคพาเมอร์ไปก่อนเพราะว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับโตรุกมีเนโต้มีกานาโชแดนกลางครบ
อืม
ไกเซโดเอนโซแนวรับก็อาจจะใช้เทเวอร์เชโลบา กับโตซินหรือจะเป็นโฟฟาน่าไปก่อนพี่เม้งมองว่ายังไงเชลซีจะแรงต่อเนื่องไหมครับเจอกับเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ท้ายตาราง
เบอร์ลี่ อาจจะดูด้อยกว่านะแต่ผมว่ามันวิ่งอ่ะ
ครับ
เล่นด้วยยากลิเวอร์พูลไปก็กว่าจะชนะเห็นไหม นาทีสุดท้าย
หืด
แมนยูเจอ เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็กว่าจะ
จะโดนนะ
ก็มันได้จุดโทษ
<laughs> ครับ
คือแต่ละทีมมันสู้จนหยดสุดท้ายอ่ะ แต่สุดท้ายมันก็จะแพ้ไง
ครับ
ผมก็ยังมองว่าเชลซีก็จะไปเอาชนะง่ายๆ คงไม่มีอ่ะอืม
แต่ผมก็มองว่าเชลซีจะชนะนะเพราะว่าเชลซีเองเนี่ย
ใช่
ผมว่าช่วงนี้กำลังฟอร์มมั่นใจแล้วก็ตัวผู้เล่นมันลงตัวกว่าแต่ข้อดีอย่างเบอร์ลี่มันคือเกมสวนกลับเท่าที่เห็นนะในช่วงหลังก็ต้องระวังเขาเล่นในบ้านเขาก็สู้เนาะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเชลซีก็ต้องระวังเรื่องนี้แต่ถ้าผ่านได้ผมว่าชนะ
ผ่านก็คือจะบอกว่าชนะแต่แบบยากอ่ะคือจับหน่อยเพราะเจ้าบ้านเขาสู้
หืด สู้แน่นอน
สู้อืม
ผมบอกเลยโดยเฉพาะการวางไกลของฮาร์ดแมนใครไม่เคยดูลองไปดูนะอันนี้ด้วยความที่ได้เห็นมาสักพักนึงแล้วเฮ้ย แมนยูไม่เจอตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายจากเนเธอร์แลนด์
<laughs>
แต่ก็นะบอกไม่ได้เพราะเราก็จัดเนเธอร์แลนด์มาหลายตัวแล้ว <laughs> อ่ะนั่นคือคู่แรกที่ผ่านไปนะครับไปดูอีกคู่หนึ่งคู่นี้เนี่ยอาจจะดูทีมชื่อชั้นเล็กแต่ผมว่าสู้กันมันพี่เม้งฟูแล่มเจอซันเดอร์แลนด์นะครับ
อืม
ฟูแล่มล่าสุดเนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าหักปากกาเซียนบุกไปแพ้เอเวอร์ตันแต่เอเวอร์ตันในบ้านแข็งอยู่แล้ว
อืม
นะครับเกมนี้จะไม่มีโรดิโกมูนิชนะครับแอนโทนีโรบินสันที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยพร้อมลาอูลฮิมิเนสโจชคิงเควินเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งบราซิลริมเส้นนะครับแฮร์รี่วิลสันซันเดอร์เบอร์เก้อเล็กซ์โบบี้อยู่ครบนะครับโจคิมแอนเดอร์สันเควินบาสซี่ส่วนฝั่งของซันเดอร์แลนด์เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่า เกือบตายแต่เอาตัวรอดมานัดที่แล้วก่อนไปเบรกทีมชาติเสมออาร์เซนอลนาทีสุดท้าย
อืม
นะครับชุดนี้เนี่ยยังปักหลักโดยแดนบาลาดครับนอร์ดี้มูเคียเล่ที่ยืนแนวรับนะครับอัลเดเรเต้ด้วยนี่เล่นดีส่วนตัวรุกเนี่ยก็มีพวกกานิชชาก้าที่คอยเล่นนะครับซาดิกี้เอนโซเลฟีแบทานตาโอเร่แล้วก็วิลสัน อีซีดอร์ครับพี่
อืม
ยังไงเลยฮะฟูลแลมก็เพิ่งแพ้มาซันเดอร์แลนด์ก็มีความมั่นใจก่อนเบรกทีมชาติ
ผมชอบซันเดอร์แลนด์ว่ะ ผมว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเกมที่เขาแย่ที่สุดผมว่าคือเกมที่เยือนแมนยูอ่ะ
วันนั้นเล่นผิดฟอร์มมาก
เออ หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาดีทุกเกมเลยนะ
ครับ
ผมยังมองว่าซันเดอร์แลนด์มีแต้มว่ะเพราะว่าแข็งแรงด้วยสดด้วยแล้วก็เป็นทีมที่ ขึ้นลงพร้อมเพรียง
มีระบบที่ชัดเจนนะผมใช้คำนี้
เออ ผมว่าฟูลแลมปีนี้ไม่ค่อยดีมาก จะเจอลูกแข็งแรงลูกสดเนี่ย
ครับ
บท ผมว่าซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้
ผมก็มองว่าซันเดอร์แลนด์มีสิทธิ์หยิบแต้มเลยนะเพราะว่าผมชอบตัวรุกเขาเอนโซเลฟีหรือว่าจะเป็นไอ้ฝั่งของแบททันดาวเร่แล้วก็
อืม
วิลสันอิซิดอร์เนี่ยมักจะยิงในเกมสำคัญ อันนี้ผมชอบตรงนี้นะครับแล้วก็แนวรับผมว่าอเดเรเต้ชัดเจน
อืม คือมันเป็นทีมที่คลาสไม่สูงแต่ว่า
ยืนดีอ่ะ ระบบชัด
มีตัวเทคนิคมีตัววิ่งเร็วตัวสดมีตัวแข็งแรง
ครับ
มีตัวโมง
ครับ
<laughs> มีครบเครื่องอ่ะแต่ว่าคลาสก็จะประมาณนึงไม่ได้ดีมาก
ซึ่งก็เห็นคล้ายๆกันผมก็มองซันเดอร์แลนด์มีแต้มกลับบ้านนะครับโดยเฉพาะเกมสวนกลับอ่ะคราวนี้มองคล้ายๆกัน2คู่แรก ไปคู่ต่อไปดีกว่าโหอันนี้กำลังสวนทางพี่เม้ง บอร์นมัธที่แพ้มา2นัดติดแล้วครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมที่ชนะมา2นัดติด
อืม
บอร์นมัธเบื้องต้นเนี่ยโอ้โหล่าสุดก่อนเบรกทีมชาตินู่นบุกไปแพ้วิลล่าเละเทะ
อืม
0-4 เลยนะครับไม่เหลือรูปเกมอะไรเลยแต่ว่าคนหนึ่งที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวสอดแทรกก็คือกรูปี้ของหน้านะครับแต่ว่าตามผังเนี่ยก็จะให้เอวานิลสันไปก่อนนะครับตัวรุกจัสตินไคเวิร์ด
เออ
เริ่มกลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับอองตวนเซมันโยอันนี้มีข่าวนะ มกรามี release clause 60 ล้านปอนด์นะครับ
อืม
มีมาคัสทาเวเนียด้านกลางไทเลอร์อดัมส์อเล็กซ์สกอตครับแนวรับเป็นซาบันยี่กับดิยาคิเต้เหมือนเดิมส่วนฝั่งของทีมเยือนเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าสนใจสำหรับฝั่งเวสต์แฮมแต่เห็นว่าฟูคุกเจ็บอีกแล้ว
อืม
นะครับหน้าเป้าน่าจะเป็นคาร์ลัมวิลสันไปก่อนตัวรุกมีจารอดโบเว่นนะครับเซนซิโอซัมเมอร์วิลมีเฟรดดี้พอสอันนี้ดาวรุ่งขึ้นมาเล่นร่วมกับมาเดอุสเฟอร์นันเดสรวมถึงโทมัสตูเชคด้วยแนวรับก็ชองแคเดโดกับแม็กซ์คิวแมนประตูเนี่ยผมว่าแมตต์เทอร์เมเซนน่าจะไปยาว น่าจะมาอยู่ที่อัลฟงเอเลโอล่าเลยครับ ยังไงดีครับอีกทีมหนึ่งแพ้รวดมาอีกทีมหนึ่งชนะรวดมาใน2นัดหลังสุด
อืมคู่นี้สูสีนะผมว่าบอลหมัด อาจจะโดนคู่ต่อสู้จับทางได้บ้างแล้วตอนหลังแพ้สองนัดติด
ครับ
คู่นี้ใกล้เคียงมากว่ะ ออกได้สามหน้าเลย
สามหน้าสามหน้า
สามหน้าเลย
อืม
ผมยังชอบบอลหมัดนะ
อืม
เพราะว่า แม่ฟุตบอลแพ้มาสองเกม
นั่นไง
นัดนี้อยู่ในบ้านด้วย
เนี่ยทฤษฎีหลักของเรานะวิเคราะห์นะ
แบบ อือหือ
<laughs> อ่ะ
คือทีมมันเคยดีไง
ทีมมันเคยดี
มันน่าจะกลับมากับเกมในบ้านอ่ะ
เออ เออ
เพราะเวสต์แฮมผมยังว่า ยังแกว่งแกว่งอยู่เสียประตูทุกนัดนะ
ลองบ้างยังไม่เป๋ๆนะ ครับ
นัดที่แล้วชนะเบอร์ลี่มาก็โอ้โหหืดจับ
อืม ซึ่งผมมองว่าคล้ายๆกันผมมองว่าบอร์นมัธอะ เกมที่แพ้คือเกมไปเยือน
อืม
ดังนั้นกลับมาเล่นในบ้าน2นัดที่แพ้ติดเนี่ยคือไปเยือนหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาอย่างน้อยๆเนี่ยชนะได้ก่อน
อืม
นะสำหรับทางด้านของบอร์นมัธแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าเอวานิสันไม่ได้ไอ้กรูปี้เนี่ยกำลังดีน่าจะกลับมาก็มองว่าเจ้าถิ่นเหมือนกันนะครับ ไปคู่ต่อไปคู่นี้นี่ต้องพูดหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ใส่ใจนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ครับลิเวอร์พูลแน่นอนครับเพิ่งแพ้กับแมนซิตี้มา 0-3 นะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเกมนี้ยังคงขาดเจเรมี่ฟิมปงกับอาริซงเบเกอร์ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนฟอเรนเวียสดูแล้วอาจจะต้องพักก่อนเพราะว่ายังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตำแหน่งการเล่นเยอะพี่เม้ง
อืม
ก็นอกนั้นไม่มีปัญหานะโดรุกก็มีฮิวโก้กิติเก้นะครับ3ตัวรุกกักโปโซบอสซาลายซาร่ายังอยู่คู่กลางกาเวนเบอร์แมคคาลิสเตอร์น่าจะพร้อมนะครับแนวรับโคนาเต้ฟันไดส่วนฝั่งของทีมเยือนเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์เองโอ้โหนัดล่าสุด เก็บชัยชนะในลีกได้สักที สำหรับนัดแรกของชอนไดแล้วกันนะครับในการเล่นในบ้าน ก็เอาชนะในลีกได้นะครับก็มีทางด้านของอีกอร์เคซุสตอนนี้ต้องยืนยาวเคซุสเจ็บนะครับส่วนตัวรุกมอร์แกนกิฟส์ไว้นิโคลัสโดมิงเกสแดนเอนดอยซังการเร่ยืนคู่เอเลียตแอนเดอร์สันครับแนวรับโมริโรมิเลนโควิชอยู่กันครบครับพี่เม้งครับลิเวอร์พูลจะยากจะง่ายครับเจอกับฝั่งของเจ้าป่าในบ้านพี่
ผมว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะกลับมาแล้วฟอเรสต์เปลี่ยนโค้ชชอนไดช์ผมว่าเล่นดุดันขึ้น
ครับ
แต่โดยรวมลิเวอร์พูล ยังมีตัวทีเด็ดอยู่ อาจจะดูไม่ลงตัวไม่อะไร แต่เกมเนี้ยจะชนะแบบ ต้อง
หืดไหมหืดไหมี
ม การแก้ปัญหา
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
<laughs> ชนะแต่แบบว่า
แหม
อึดอัดหน่อย
ครับ
เพราะว่าฟุตบอลยังไม่ได้อยู่ในช่วง top form
มันเหมือนจะลงล็อกในช่วงนัดแรกที่หลายคนพูดถึง
อืม
แต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็ยังปรับอีกนะ
คือเกมในแอนฟิลด์เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ดีกว่าเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลเขาพลาดยาก
ครับ
ถ้าเกมเยือนว่าไปอย่างเกมนี้ในแอนฟิลด์ผมว่าผ่านได้แต่หืดจับหน่อยอืม
อันนี้จริง เมียงมองก็คือจับแต่ผมมองว่าถ้าเป็น line up เมื่อสักครู่เนี่ยผมชอบนะผมว่าอูโกอิติเก้หาพื้นที่ในแดนหน้าเก่งแล้วมีตัวแทงอย่างอโซโบหรืออะไรก็ตาม ผมมองลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมไม่ใช่ทางด้านฟอเรสต์เกมเนี่ยฟอเรสต์สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือกองหลังช้า
อืม
ถ้าลิเวอร์พูลเจาะเร็วได้ผมว่าลิเวอร์พูลจะไปไกลและจะเรียกศรัทธาได้ผมมองว่าอ่ะ น่าจะเรียกศรัทธาได้ชนะสบายแล้วกันต่างกับพี่เม้งนิดนึง
อืม อืม
ชนะแต่ว่าผมมองว่าชนะสบาย
อืม
นะครับข้ามไปดูหนึ่งคู่ครับลงใต้ไปไบรตันหน่อยเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันนี้ก็ผมว่าเป็นเกมที่น่าสนุกเหมือนกันเพราะมันเกมบี้กันได้ทั้งคู่นะครับ
อืม อืม
ไบรตันล่าสุดเนี่ยเสมอกับพาเลซมา 0-0 นะครับสถิติเกมเหย้าเนี่ย5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับคารุมิโตมะเนี่ยเห็นบอกว่าต้องเช็คฟิตนะครับดังนั้นไม่มีปัญหาใช้ทางด้านเดโกโกเมสลงไปก่อนนะครับเล่นกับรุตแตกับยาคูบ้ามินเต แดนนี่เวลเบกนะครับแดนกลางบาเลบ้าอายารีอยู่ครบครับส่วนฝั่งของทีมเยือนเนี่ยที่ผมไปดูเนี่ยโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดเอาจริงผมว่าชุดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาโดยเฉพาะกองหน้า อีกอร์เตียโก้เห็นเงียบๆนี่ฟาดเรียบไป8ประตูเลยนะ
อืม
คนนี้เนี่ย สะเดาสุดยิงแมนยู2เม็ด จำได้ <laughs> นะครับก็น่าจะปักหลักเป็นตัวจริงต่อไปนะครับตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดมิเกลดัมสการ์ดนะครับมีฝั่งของดังโกออตตาร่าเควินชาเดอร์นะครับแดนกลางเยฮอยาโมยุกกับทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันแนวรับลงตัวอยู่แล้วครับเซฟฟาเดนเบิร์กนาธานคอลลินแล้วก็ผู้รักษาประตูก็คูมินเคลาเฮอร์
อืม
ยังไงดีครับพึ่งจะไปกัดไปต่อยทางนกนางนวลถึงถิ่นได้ไหม
คู่นี้ ผมว่าเหมือน Fight Club อ่ะโอ้โหซัดกันแบบมีเลือดตกยางออกอ่ะเพราะมัน
เฮ้ย คือมันสายแรกอ่ะ
สายแลกหมัดแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่มีถอยอ่ะ
ครับ
อืมคนละทีสองทีแล้วหลบไม่ค่อยเป็นด้วยมันต้องมีโดนกันโบ๊ะบ้า
คือเอาง่ายๆว่าเปิดหน้าแรกงดตั้งการ์ด
<laughs> เออผมว่ามีประตูสองฝั่ง
อุ๊ย
ผมยังชอบเบรนท์ฟอร์ดนะ
พี่ชอบเบรนท์ฟอร์ด
เออมวยบู๊ แล้วไบรตันอยู่ในบ้านเจอใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
มักจะ
เออมันมักจะมีอะไรแปลกๆ
ประมาทใช่ว่าประมาท
<laughs> บางทีอาจจะบุกเขาเพลินแล้วโดนสวนหรือยังไง ผมว่าเบรนท์ฟอร์ดมีอาวุธตอบโต้อ่ะ
ก็เนี่ยไอเตียโก้ด้วยแหละผมว่าน่ากลัวแต่สำหรับ
อืม ผมว่าคู่นี้น่าจะเสมอ ช่วยกันยิง
ช่วยกันยิง
อืม
แล้วไม่ เรียกว่าประตูกันพรุ่มพร่ำ
อืมคนละทีสองทีอ่ะ
มีกันเยอะนะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าจริงๆมันเป็นเกมที่สูสีแหละเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่แพ้ยากแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนนะแต่ว่าผมมองว่าไบรตันเองก็ต้องหาโมเมนตัมกลับมาแล้วเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันก็มีจังหวะหลายจังหวะที่โอ้โหก็พลาดบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมว่าเกมนี้ทางด้านของฮูเซแลแกน่าจะปรับหมาก
อืม
ผมว่าเน้นชนะแต่ว่าไม่ต้องเยอะผมมองว่าไบรตันเนี่ยน่าจะชนะได้
อ่า อ่า
ผมฝากความหวังไว้ที่แดนนี่เวลเบก
อืม
ดีกว่านะครับน่าจะพอได้สำหรับผมมองว่าไบรตันแล้วกัน ไปอีกหนึ่งคู่ครับวูฟ นี่ได้ผู้จัดการทีมใหม่แล้ววิกตอร์เปเรล่ายื้ออยู่นาน
อืม
สุดท้ายไม่รอดนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้เชลซี 0-3 ก็ฟางเส้นสุดท้ายเลยต้องไปแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอะไรเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมมาเชลมูเนสซี่พวกเนี้ยจอร์เกนสแตนลาเซนน่าจะได้ลงสนามต่อเนื่องจอห์นอาริอัสแนวรับกับพวกอักบาดู ผู้รักษาประตูหลังๆก็ใช้แซมจอห์นสันตลอดนะครับ ส่วนด้านกลางเนี่ยมีอังเดรมีเจ้าโกเมสที่ถ้าปกติก็ชอบยืนแต่หลังๆเหมือนมีการปรับหมากไม่ค่อยได้ยืนคู่กันแล้วนะครับ
อืม
ส่วนฝั่งของทีมเยือนไปดูคริสตัลพาเลซเนี่ยล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอไบรตัน 0-0 แต่จริงๆน่าชนะเหมือนกันเกมนั้นบุกยับ นะครับสำหรับคริสตัลพาเลซก็ตัวรุกเหมือนเดิมครับชองฟิลิปมาเตต้าอิสมาลาซาไดจิคามาดะนะครับเจฟเฟอร์สันเลอมาอดัมวอลตันยืนปักหลักซ้ายขวานี่น่ากลัวจัดนะครับ ดานิเอลมุนยอสกับฝั่งของไทดิกมิเชลเนี่ยแนวรับข่าวดีอันนี้ตามผังคือมาร์เกอีจะกลับมาได้
อืม
นะครับถ้ากลับมาก็คือหลังครบคริสริชาร์ดลาครัวเกอีนะครับ ถ้าตามผังนี้พี่เม้งคาดการแบบนี้พาเลต มีสิทธิ์ บุกชนะได้ไหมฮะ
อืม วูฟเนี่ยได้เปรียบอย่างเดียวคือเล่นในบ้าน
ครับ
อย่างอื่นเนี่ยผมว่าพาเลสดีกว่านะ
อ่า
ระบบทีม ความแข็งแกร่งวิธีเล่นอะไร ทีเด็ดทีขาดเนี่ย
ครับ
อยู่ในฟอร์มที่ดี ผมชอบพาเลสนะ อืม
ผมว่าโอเวอร์กาสเนอร์เขาลงตัวทีมชุดนี้แล้ว ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะเข้าใจระบบผมว่าฝั่งของวูฟเองอย่างที่เม้งบอกคือมันไม่ลงตัวแต่แรกแถมเพิ่งมาเปลี่ยนร็อบเอ็ดเวิร์ด ซึ่งหลายคนก็ไปเล่นทีมชาติมาอีกนะผมว่ายังปรับได้ไม่เต็มที่ก็คืออาจจะปล่อยแค่ formation ที่ตัวเองใช้ให้นักเตะใช้ตามที่ job ที่เขาคิดไว้ แต่ผมว่าวูฟยาก ยากเพราะว่าหลังเละจริง
อืม
นะครับน่าจะโดนพาเลสผมว่าพาเลสน่าจะบุกมาหยิบ3แต้มแหละเพราะว่า ทุกอย่างมันครบเครื่องแล้วกันใช้คำนี้
อืม
นะครับ ทีนี้มาอีกหนึ่งคู่แล้วกันในคู่ดึกของวันเสาร์โอ้คู่นี้น่าสนใจ โดยเฉพาะแฟนอาร์เซนอลจับจ้องเลยเฮ้ย นิวคาสเซิลในบ้านมันดี เจอกับแมนซิตี้นะครับนิวคาสเซิลล่าสุดนี่บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดปัญหาเกมเยือนนะครับปีนี้แต่ว่ากลับมาเล่นในบ้านปัญหาคือตอนนี้เนี่ยจะไม่มีแดนเบิร์นที่ติดโทษแบนนะครับ
อืม
แอนโทนีกอร์ดอนยังเจ็บอยู่แต่ว่าโจลิงตันกับนิกโป๊ปเนี่ยน่าจะกลับมาได้นะครับก็น่าจะใส่ตัวรุกมาเป็นนิกเวอร์เตอร์เมอร์เดอร์นะครับมีฮาวิบาร์นเจคอบเมอร์ฟี่3ตัวกลางครบครับโจลิงตันซันโดโตนาลีบูโน่กิมาไรส์แล้วก็สเวนบอตแมนกับมาริกเจ้าเนี่ยยืนคู่เซนเตอร์ยาวๆช่วงหลังนะครับ
อืม
ส่วนซิตี้เอาจริงๆเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเจ็บก็เข้าใจแหละอย่างโรดี้อะไรพวกเนี้ย กับโควาซิชขาด2กองกลางแต่ว่าเขาปิดด้วยเกมลุกนะครับตัวบนเนี่ยโฟเดนฮาแลนด์โดกู แดนกลางนิโก้กอนซาเลสทิจานี่ไรเดอร์แบร์นาโดซิวาอันนี้ตามการคาดการณ์นะครับแนวรับยอสโกกาดิโอยืนคู่เซนเตอร์กับดีอาร์ส แบ็กซ้ายนี่ก็ถือว่าทับใจช่วงหลังเลยนิโก้โอไรรี่ครับซิตี้จะเดินหน้าต่อได้ไหมครับกับการเจอทีมที่แข็งแกร่งในบ้านแบบสุดๆอย่างนิวคาสเซิล
โหคู่นี้ มันเดาไม่ออกว่านิวคาสเซิลเนี่ย จะเล่นออกมาดีไหมอ่ะเพราะว่า ตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยมาตรฐานแล้วในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ชอบมาริกเจาอ่ะ มันทุกๆเกมเนี่ยผมดูนะจะมีข้อผิดพลาดอยู่
ไม่จ่ายผิดก็เตะผิดด้วยกัน
มันต่างกับแดนเบิร์นฟาเบียนแชร์สเวนบอตแมนพวกเนี้ย โอเคเกมที่ไม่ดีมากแต่เขาจะไม่ค่อยมีลูกเสียนะ
ครับ
ผมว่าตอนนี้เออร์ลิงบราฮาแลนด์มันกำลัง top form
อย่าลืมโดกูอีกคนนะ
มันจะโดนอ่ะ จริงๆเนี่ย ผมยังชอบนิวคาสเซิลเล่นในบ้านดุดันนะแต่เกมเนี้ย
ครับ
จะเสร็จทีเด็ดของแมนซิตี้อ่ะ ฮาแลนด์มันกำลังยิงเลยอ่ะ
คือเอา
ยิงทุกนัดจริงๆนะมีนัดเดียวที่ไม่ยิง ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทั้งสโมสรทีมชาติเนี่ย
ครับ ก็คือมันโอ้โหเอาจริงไปยิงอิตาลีอิตาลีช็อกอะผมบอกเลย
เออ นั่นไง
ลูกนั้นอะและออสการ์บ๊อบจำได้ว่าหยอดมานี่แกแปรสวนเลยอะ
อืม
ยิงโดนารุม่าด้วย
คือผมมองว่าแมนซิตี้อาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่เคยเป็น
ครับ
แต่เขามีศูนย์หน้าถล่มประตูอ่ะ
ขอให้มีช่องอ่ะผมว่าตอนนี้
มันน่ากลัวตรงเนี้ยอืม
ซึ่งอ่ะ ถ้าพูดถึงตรงนี้นะเทียบนิก เทียบวอเตอร์เมอร์เดอร์เนี่ย นิกวอเตอร์เมอร์เดอร์กับไอ้ฝั่งของฮาแลนด์คนละเรื่องแต่คนอ่ะไปบอกว่านิกวอเตอร์เมอร์เดอร์ตอนนี้กำลังดีนะแต่ก็ดีจริงกับทีมชาติก็ยิงแต่ผมว่าพอเจอซิตี้เคี้ยวๆน่าจะยาก
อืม อืม
แล้วก็ อ่ะถ้าเทียบเรื่องจบสกอร์แล้วผมว่าจริงๆแดนกลางอ่ะพอๆกันผมว่าแดนกลางในคอนเซนต์ชุดนี้ดี แต่ว่าเจอซิตี้ถ้าเทียบเรื่องจบสกอร์ผมยังให้ซิตี้ อย่าให้หลุดถึงฮาแลนด์ครับผมว่าโดนแน่ๆ
<laughs>
ก็มองว่าเกมนี้เนี่ยซิตี้ถึง3แต้มนะครับชัวร์ๆประมาณนั้นอุ้ยไปใช้คำว่าชัวร์ๆเดี๋ยว
อ้าว <laughs>
งานเข้าเลยทีนี้ ขออภัยอ่ะวันเสาร์จบแล้วนะฮะ